สวัสดีครับมาพบกับเกษตรทตนะเกษตรทตกับเป็นคนอำเภอหนองบัวระเวจังหวัดชัยภูมิครับมือนี้สิพากับหนองบัวแดงนะครับโดยใช้เส้นทางสามศูนย์หนึ่งเก้านะครับเส้นทางหลวงชนบทเนาะผมก็ออกเดินทางจากหนองบัวระเวมาแล้วก็ เข้าทางบ้านยังนาดีนะครับแล้วก็มาสอดเส้นนี้นะครับนี่คือทางหลวงชนบทนะครับ นี่ครับ จะเป็นทางย้ำแล้งกันที่เป็นบรรยากาศแบบนี้นะครับนี่ บ้านไม้ห้วยก่อนท้ายอีกยี่สิบห้ากิโลนะครับว่าเท่าอีกสิบหกกิโลนะครับจาก จุดนี้ไป นี่คือเส้นทางทางหลวงชนบทนะครับ สามศูนย์หนึ่งเก้านะครับทางหลวงชนบท บ้านเข้า จนไปฮอดพุทธครับบ้านห้วยคนท้านะครับซอดบ้านห้วยคนท้า นี่คือบรรยากาศยามมื้อแลงเนาะครับยามมื้อแลง ก็ขี่รถเล่นไปเรื่อยๆครับเพื่อจะกลับหนองบัวแดงเนาะครับ นี่ก็ เส้นทางหน้าโรงเรียน ภูเรียนคาเนาะครับภูเรียนคาอยู่ขวามือเฮาเด้อครับบรรยากาศอย่างดีเลยหน้าโรงเรียนภูเรียนคาเนาะ ทางตรงหนทางก็ซี่ประมาณนี้แหละพี่น้องเดี๋ยวที่พาไปเบิ่งเรื่อยๆนะครับขับรถเล่นไปเรื่อยๆ แต่ตอนนี้ก็ ทงไฮ่ทงนาป่าก็เริ่มเขียวแล้วนะครับเพราะว่าถือฝนไปหลายรอบแล้วป่าก็เริ่มเขียวเริ่มมีชีวิตชีวาขึ้นมาก็สวยงามขึ้นมาหลายเติบครับ นี่ครับทางหน้าเฮานี่คือแยกว่าเท่านะครับเลี้ยวขวาไปก็ที่เข้าบ้านว่าเท่าเนาะ ถ้าเลยมาจากน้อยเข้าไปนี่ก็บ้านหนองกระทุ่มออกไปพูนครับบ้านวังกำแพง แล้วก็พูดละข้ามสีไปบ้านห้วยไห้ได้ครับออกแจ้งไงออกละเวได้คือกันครับขับมาเรื่อยๆก็สิเป็นวัดเขาจอมจ้องนะครับทางซ้ายมือนะอยู่เทิงเขานะครับวัดจะอยู่เทิงเขาเลย เดี๋ยวผมจะมารีวิวอีกทีนะครับ ทางเขา ครับ นี่ก็ขับมาเรื่อยๆก็ทางขวามือนี่ก็ทางเขาวัดเป็นบ้านบ้านซับปะกังนะครับบ้านซับปะกัง นี่ครับบ้านซับปะกังเข้าซอยนี่เด้อครับ ตัวออกไปพูดเลยครับ โค้งฟ้องเหนือนะครับโค้งฟ้องเหนือ มาเรื่อยๆก็ สิจะประมาณนี้แต่ผมมักตรงนี้ลายที่สุดครับ บ้านห้วยน้ำคำนะครับก่อนฮอดบ้านห้วยน้ำคำเนี่ย ลงเขาไปนี่จะเป็นบรรยากาศที่สวยมากเลยครับแต่ว่าโน้นนี่เป็นโน้นที่สูงมากรถหนักกะ เพิ่นกะเที่ยวอีกเส้นหนึ่งนะครับรถหนักเพิ่นกะเที่ยวอีกเส้นในบ้านพุ่นเนาะครับจะบ่ค่อยขึ้นเส้นนี้เนาะถ้ารถหนักหลายๆเนาะ เพราะว่าถนนบางเนี่ยสันหลายพี่น้องสันหลาย ก่อนเข้าบ้านห้วยน้ำคำนะ นี่คือบรรยากาศนะครับบ้านห้วยน้ำคำโอ้บรรยากาศดีครับสองข้างทางเขียวขจี แต่ว่ายามมื้อคืนอาจจะเปลี่ยวแน่เนาะครับรถก็บ่ค่อยมีบ่ค่อยแล่นปานใด นี่ครับ พอลงเขาลูกนี้ไปแล้วก็สิเป็นเขตอำเภอหนองบัวแดงแล้วนะครับเขตอำเภอหนองบัวแดงนี่ครับบรรยากาศ บ้านห้วยน้ำคำ บรรยากาศครับ เพราะว่า เส้นนี้จะผ่านเขาขาดเนาะครับบ้านผมเอิ้นเขาขาดเนาะ เพราะว่าเขาเส้นหนึ่งจะเป็น เขาบางเฮยเนาะครับอีกเส้นหนึ่งก็เทือกเขาคูเล่นค้านะครับจะเป็นช่วงเขาขาดพอดีครับเพราะว่าน้ำซีเขาตัดผ่านตรงนี้นะครับ แม่น้ำซี นี่ครับจะมีอุโมงค์ต้นไม้ให้ผมวันนี้พอเข้ามาเขต ข้ามเขามาแล้วนะครับเบิ้งบรรยากาศพี่น้องนี่คือบรรยากาศเขาขาดนะครับ เนี่ยที่เห็นเป็นร่องอยู่นี่ก็คือแม่น้ำซีนะครับนี่แหละ แม่น้ำซีเนี่ยแหละครับเฮ็ดให้เขาขาดนะครับ นี่คือเขาขาด แบ่งระหว่างสองเทือกเขานะครับ นี่มาฮอด แยกบ้านไม้ห้วยท้าแล้วครับเฮาก็เลี้ยวขวาไปหนองบัวแดงเนาะครับ ก็อีกบ่ไกลแล้วครับก็ขับมาเรื่อยๆ วันนี้ก็เข้าเขตหนองบัวแดงนะครับเบิ่งบรรยากาศยามมื้อแลงเด้อครับบ้านหนองบัวแดง ถ้าช่วงตะเวนขึ้นเนาะครับ บรรยากาศสีที่งามขาเข้าหนองบัวแดง ไฟแดง บรรยากาศจะเป็นประมาณนี้บัดนี้ก็ เดินทางกลับบัดนี้ครับเบิ่งบรรยากาศพี่น้องนี่ขากลับหม่องเที่ยวมาตอนเวียนๆนั่นเนาะ ถนนหม่องเวียนๆนั่นอาจจะบ่สวยปานตอนยามมื้อคืนเนาะเบิ่งบรรยากาศยามมื้อคืนพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดถนนใหม่แล้วก็ตีเส้นจราจรใหม่จะสวยมากครับยามมื้อคืน ทั้งไปทั้งกลับในมื้อเดียวกันนะครับเบิ่งบรรยากาศพี่น้อง นี่คือช่วงต้นคลิปที่ผมถ่ายลงให้พี่น้องเบิ่งนะครับเบิ่ง ถนนหนทาง ก่อนเข้าบ้านยางนาดีนะครับผมจะเลี้ยวขวาเข้าบ้านยางนาดีหม่องจุดนี้นะครับหม่อง ถนนเส้นนี้แหละครับ จาก ถนนทางหลวงชนบทนะครับสามศูนย์หนึ่งเก้าแล้วก็เลี้ยวขวาเข้าบ้านยางนาดีแล้วก็สอดออกไปบ้านหนองบัวระเวนะครับบัดนี้พอเข้าเขตบ้านระเวเบิ่งพี่น้องทางก็มืดๆจังซี่แหละบัดนี้มีไฟโซลาร์เซลล์มันอันนี้คือไฟโซลาร์เซลล์นี่ครับแจ้งๆนี่ครับ สว่างหลีสว่างเบิดคืนเลยครับไฟโซลาร์เซลล์เนี่ย อันนี้เป็นอันนี้เป็นเงินอุดหนุนเนาะครับอุดอุดหนุนเทศบาลเป็นคนขอมาเนาะครับขอเป็นเงินอุดหนุนมาก็เพิ่นให้มาหลายอีหลีครับชุดละร้อยกว่าต้นเนาะครับชุดละร้อยกว่าต้นได้มาสองชุดก็ตอกไปสามร้อยพุ่นละครับเก็บเก็บสามร้อยเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ซีฝากไว้แค่นี้เนาะครับขอบคุณที่กดติดตามนะครับขอบคุณหลายๆครับ